สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วง รู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนกันยายนของปี 2563 ค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีตุลกันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีตุลนั้นถือเป็นราศีแม่ธาตุลมค่ะ มีดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งความรักและเงินตรา เป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีตุลนั้น มีความโรแมนติกในหัวใจค่ะ ชอบเสียงเพลง ชอบดนตรี ชอบการละเล่นและการแสดง รวมไปจนถึงศิลปะทุกแขนงเลยล่ะค่ะ ชอบความหรูหรา รักสวย รักงาม เสื้อผ้าหน้าผมต้องดูดีดูแพงค่ะ กลิ่นตัวเนี่ยต้องหอมสดชื่นนะคะ มีเสน่ห์ มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความสามารถในการปรับตัวสูงค่ะ มีความแคล่วคล่องว่องไว มีปฏิภาณไหวพริบและเชาวปัญญาที่ดีค่ะ แถมยังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างเก่งกาจอีกด้วยนะคะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดฟังได้เช่นกันค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีตุลเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีตุลในเดือนกันยายนนี้ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน เดินจรได้ตำแหน่งราชาโชคในเรือนการงานค่ะ ดังคำโครงของครูโหรท่านประพันธ์เอาไว้ว่า ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า แสดงอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ซึ่งหมายถึงผลบุญเก่าที่ชาวราศีตุลได้กระทำเอาไว้ จะสนองผลให้ท่านนั้นมีความสุขความสำเร็จ มีโชคมีลาภ มีวาสนาดังบุญนำพาวาสนาส่งเสริมนั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องการงานบ้างนะคะ ด้านการงานในเดือนกันยายนนี้ ชีวิตของท่านจะหมกมุ่นอยู่กับกิจกรรมการงานมากเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ถือเป็นช่วงเดือนที่ชาวราศีตุลจะบ้างานมากเลยนะคะ และกิจกรรมการงานของชาวราศีตุลนั้นก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ ท่านมีเกณฑ์ได้โปรโมทค่ะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือสำหรับบางท่านอาจจะหมายถึงท่านได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณอะไรบางอย่างอีกด้วยล่ะค่ะ โดยการงานของชาวราศีตุลนะคะ อาจจะมีปัญหาจรเข้ามาให้ต้องแก้ไขอยู่บ้าง โดยจะเป็นกันในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 17 18 19 และวันที่ 20 ค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีปัญหาจรเข้ามาให้ท่านต้องแก้ไขนะคะสำหรับท่านที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างซึ่งการตัดสินใจนั้นเป็นความสำคัญระดับเปลี่ยนชีวิตของท่านก็ขอให้ท่านคิดซ้ำไปซ้ำมาหลายๆ ครั้งก่อนที่จะตัดสินใจก่อนลงมือทำนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการเสนอโครงการ สำคัญให้กับผู้ใหญ่ ก็ขอให้ตรวจเช็คโครงการเหล่านั้นให้ถี่ถ้วนก่อนเสนองานนะคะ และขอเพียงท่านมีความรอบคอบในการทำงาน ปัญหาก็จะไม่ลุกลามใหญ่โตอย่างแน่นอนค่ะ และทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นชาวราศีตุลจะแก้ไขได้ด้วยปฏิภาณไหวพริบและเชาวน์ปัญญาของตัวท่านเองค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ดาวประจำตัวของท่านเดินจรได้ตำแหน่งราชาโชคในเรือนการงานค่ะ ก็เปรียบประดุจดั่งตัวท่านนั้นเป็นบ่อเกิดของโชคลาภในเรื่องของกิจกรรมการงานเลยล่ะค่ะ ก็ถือเป็นช่วงซื้อง่ายขายคล่องนะคะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะ ทางด้านการเงินดาวการเงินเดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ ซึ่งก็หมายถึงความมั่นคงนั่นเองค่ะ โดยเดินจรต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนก่อนนะคะ จึงส่งผลให้ชาวราศีตุลนั้นมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีขึ้นค่ะ ซึ่งในบางท่านนะคะอาจจะถึงขั้นได้เงินก้อนใหญ่กันแบบไม่คาดคิดกันเลยล่ะค่ะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนนี้เป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนนะคะ ดาวการเงินของท่านเดินจรพักองศาค่ะ โดยการเดินจรพักองศานั้นก็หมายถึงดาวการเงินเดินถอยหลังนั่นเองค่ะ จะทำให้ท่านนั้นมีรายจ่ายจรในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างมากนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลนั้นทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีๆนะคะเพราะในช่วงครึ่งเดือนแรกรายรับของท่านจะดีมากค่ะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นท่านจะมีรายจ่ายจรเยอะค่ะ ทางด้านความรักนะคะ ในเรื่องของรักๆใคร่ๆคนโสดในเดือนกันยายนนี้ดาวประจำตัวของท่านเดินอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมในเรื่องของเสน่ห์นะคะ ใครเห็นใครก็จะรักใครเห็นใครก็จะเอ็นดูค่ะอยากจะเข้ามาพูดอยากจะเข้ามาคุยกับท่านนะคะทำให้หนุ่มๆสาวๆคนโสดชาวราศีตุลนั้นมีโชคในเรื่องรักๆใคร่ๆเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ โดยโอกาสที่จะดีในเรื่องของรักๆใคร่ๆของท่านนั้นนะคะมักผ่านมาในช่องทางของกิจกรรมการงานค่ะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้หนุ่มโสดสาวโสดราศีตุลนะคะอย่ามัวแต่ทำงานกันจนเพลินค่ะ บางทีการทำงานจนเพลินของท่านเนี่ยท่านอาจจะลืมมองไปเลยนะคะว่ามีใครบางคนกำลังให้ความสนใจท่านอยู่นะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านจะหมกมุ่นกับกิจกรรมการงานมากเป็นพิเศษ จนลืมดูแลใส่ใจคนรักคู่ครองของตัวเองไปเลยล่ะค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลนั้นแบ่งเวลาในการทำงาน แล้วก็ให้เวลากับครอบครัวบ้างนะคะ เรียกว่าให้จัดสมดุลในเรื่องของเวลางานและเวลาครอบครัวให้มัน balance กันนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าความสำเร็จนอกบ้านใดๆ ก็ไม่อาจทดแทนความล้มเหลวในครอบครัวได้เลยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลนั้นแบ่งเวลาในการทำงานเอามาใส่ใจคนรักคู่ครองของตัวเองบ้างนะคะ แล้วความรักของคุณนั้นจะสดชื่นแจ่มใสไม่น้อยหน้าชาวราศีอื่นๆเลยล่ะค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บและเกณฑ์อุบัติเหตุกันบ้างนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ เดินโคจรในเรือนโรคภัยไข้เจ็บของชาวราศีตุลค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลนั้นระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเอาไว้บ้างนะคะ ท่านมีเกณฑ์ในการเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของอุบัติเหตุให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าเลือดตกยางออกอีกด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนั้น ท่านก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอให้ท่านนั้นหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีค่ะ ท่านควรจะเพิ่มเมนูผักสดหรือว่าผลไม้สดในมื้ออาหาร เพื่อเพิ่ม วิตามินให้กับร่างกายบ้างนะคะ อีกทั้งยังต้องเคร่งครัดในเรื่องของการใส่แมส การล้างมือให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงให้ระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยเอาไว้บ้าง ท่านที่ทำงานกับเครื่องจักรของแหลมคม หรือว่าของที่มีความร้อนนะคะ ควรระมัดระวังตัวเป็นพิเศษค่ะ และสำหรับท่านที่ขับขี่ยวดยานพาหนะเองนะคะ ขอให้ท่านมีสติและขับขี่อย่างระมัดระวังค่ะ ทางด้านโชคลาภนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ดาวประจำตัวของชาวราศีตุลนั้น เดินจรได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะ จึงส่งผลให้ตัวท่านนั้นเปรียบเสมือนกับบ่อเกิดของโชคลาภด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ และสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชค ในงวดวันที่1กันยายนนี้ ท่านจะมีโชคลาภจากเด็กๆค่ะ เมื่อท่านจะเสี่ยงโชคนะคะ ก็ให้เด็กๆช่วยเสี่ยงโชคให้ก็จะมีลุ้นนะคะ และถ้าเป็นเด็กเล็กๆที่เริ่มพูดได้ก็จะยิ่งดีค่ะ ถ้าท่านคุ้นเคยกับเด็กๆเล็กๆที่เริ่มพูดได้นะคะ ก็ให้ท่านลองถามเจ้าตัวเล็กดูนะคะ ว่างวดนี้หวยจะออกอะไร ถ้าเด็กเขาบอกมา ท่านก็เอาเลขเหล่านั้นละค่ะ ไปเสี่ยงโชค ก็จะมีโอกาสได้โชคนะคะ ส่วนในงวดวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากบุคคลที่มีลักษณะรูปร่าง สันทัดและผิวดำแดงนะคะ หากท่านต้องการเสี่ยงโชคก็ขอให้เสี่ยงโชคกับบุคคลที่มีลักษณะผิวดำแดงรูปร่างสันทัดดังกล่าวนี้ละค่ะ ก็จะช่วยเสริมโชคเสริมลาภให้กับท่านได้ค่ะ เพิ่มเติมในส่วนของพระราหูกันสักนิดนึงนะคะ พระราหูนั้นจะเดินยกย้ายราศีเข้าเรือนมรณะ ซึ่งถือเป็นเรือนที่8ของดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะ โดยเริ่มยกย้ายกันตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนของปี 2563 นี้ และจะอยู่กันไปยาวๆโดยประมาณ 1 ปีครึ่งค่ะ โดยอยู่กันไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคมของปี 2565 เลยล่ะค่ะ ซึ่งท่านหลวงวิสารดลุนกร ท่านประพันธ์เป็นคำโครงเอาไว้ว่า ราหูเป็นแปดเสียแข้งขา อย่ายาตราให้เกรงกลัว คำว่าเสียแข้งขานั้น ก็หมายถึงเสียบุตรบริวารหรือว่าลูกน้องมือดีไปนั่นเองค่ะ บางทีบุตรบริวารหรือว่าลูกน้องอาจจะช่วยเหลือกิจกรรมการงานของท่านอยู่นะคะ ถ้าขาดเข้าไปกิจกรรมการงานของท่านก็อาจจะสะดุดหรือมีปัญหาได้ค่ะ หรือว่าบางทีก็อาจจะมีเหตุแห่งการพลัดพรากด้วยสาเหตุนานาประการนะคะ อีกทั้งในบทกลอนยังหมายถึงให้งดการเดินทางอีกด้วยล่ะค่ะ โดยในวันที่ 10 กันยายนนี้มีหลายสถานที่เลยนะคะ ที่จัดสวดบูชาเทวดานพเคราะห์กัน หรือที่เรียกกันว่าจัดพิธีรับส่งเทวดาพระราหูนั่นล่ะค่ะ หากชาวราศีตุลต้องการเสริมดวงชะตาของตนเอง หรือว่าเสริมมงคลให้กับตนเองมีบุญญฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตานะคะ ก็สามารถไปเข้าร่วมพิธีได้ค่ะ แต่สำหรับท่านที่ไม่สะดวกนะคะ อาจารย์กบก็แนะนำว่าให้ท่านใช้วิธีไปใส่บาตรแทนก็ดีค่ะ ก็เมื่อใส่บาตรในช่วงเช้าของวันที่ 10 กันยายนนี้แล้ว ก็ให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาพระราหูค่ะ แล้วก็ขอพรจากเทวดาพระราหู ให้ช่วยส่งเสริมท่าน ให้มีบริวารช่วยเหลือเกื้อกูลกิจกรรมการงานของท่าน ให้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม อีกทั้งท่านจะเดินทางไปไหนมาไหน ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงค่ะ และตามความเชื่อแต่โบราณมานะคะ ในวันที่พระราหูยกย้ายราศีนั้น มักจะนิยมไปใส่บาตรกับพระสงฆ์จำนวน 12 รูปค่ะ ซึ่งจำนวน 12 รูปนั้นก็เป็นกำลังของพระราหูนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นบุญญฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของตนเองนะคะ อาจารย์กบก็ต้องขออวยพรให้ชาวราศีตุลนั้น โชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเลยนะคะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้ กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์กบแบบละเอียด สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ